อ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทยคงจะได้
ขอนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์กิตกิจสาโร สวัสดีครับอุบาสกอุบาสิกาพ่อแม่พี่น้องประชาชน การผู้บริหารจัดสร้างพระยอดธงคลายทุกข์มหาราช มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมีการบวงสรวงเททอง ในวันที่ 7 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาคลายทุกข์ไทรน้อย เหลืองรังสี จังหวัดนนทบุรีนะครับ ในวันดังกล่าวนี้เราสามารถที่จะเปิดจองให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในวันดังกล่าวนะครับ
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ไม่เคย
ณโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนอุบาสกอุบาสิกามาร่วมรับพลังวิเศษในงานในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง พระยอดธงนับว่าเป็นพระที่เป็นสิริมงคลในการที่จะไปต่อสู้ต่างๆ นานา นับแต่ในอดีตที่ผ่านมาณวันดังกล่าวนี้นะครับ เราจะเปิดจองให้กับทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะที่ศาลาคลายทุกข์ไทรน้อย เหลืองรังสีในครั้งนี้นะครับ
ลาบูชาลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนบวรเท้าเทวา เสด็จไทยสดับลาที่ดนสำเร็จมนตราพรอันใดถวยไทยบูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใดปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
พระองค์พระสยามเทวาธิราช
ที่พระองค์สยามเทวาธิราช
เป็นตัวแทนของเทพเทวดาทั้งหลาย
เป็นตัวแทนของเทพเทวดาทั้งหลาย
ช่วยปกปักรักษา
ช่วยปกปักรักษา
คุ้มครองประเทศชาติ
คุ้มครอง
ประชาชน
ประชาชน
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และพระพุทธศาสนา
และพระ
ชัยยามหามงคล สักการะบุญเทวาเมนสุ องค์อิศวรสาว
ถวายบังคมแทบบาทพระศาสดา คู่กับเจ้า ชาติของเรา คงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสตร์อยู่ยง คู่องค์กษัตรา
ปวงเทพเป็นพยาน พระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเรา สืบแต่วันนี้ไป อโยธยากับหงสามิได้เป็นปัตตภีเดียวกัน ขาดกันแต่บัดนี้ ชั่วกาลปวสาน ไม่เคยกลัวเป็นตัวจำนำ
บัดนี้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จะไม่ขายสิทธิ์มาเอาผลประโยชน์ เป็นของตน
ยืนยงตลอดคอ
各位朋友，大家好！各位朋友，大家好！我们即将定制第一批的那个พระยอดธง。พระยอดธง的意思就是成功佛的意思。自古以来，军队们都用这个成为第一号先锋的佛祖。在4月7号，2024年，我们会定制一批，就是有限的，不是很多尊那种，差不多45尊。欢迎各位全世界的朋友们，中国的朋友、马来西亚朋友、新加坡朋友们踊跃的订购。下面我们会有电话让你们联络，怎么样订购？谢谢大家。
ในการหล่อเทพระพุทธรูปหล่อในครั้งนี้นะครับ พระยอดธงมีจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่มากนะครับ และรอคอยทุกท่านนะครับ ที่จะมาจองในวันพิธีในเวลาดังกล่าวนี้นะครับ
好的佛做不多，稀少越少，请大家踊跃的支持我们的这个แห่งไซทุไพน้อย，谢谢。
ในโอกาสนี้กับผมนะครับ ในนามของผู้กรรมการบริหารในการจัดสร้างในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่การที่จะมาร่วมเช่าบูชาในพิธีในวันดังกล่าวนะครับ
欢迎新加坡的朋友、马来西亚朋友、中国的朋友，如果有时间可以抽空过来我们的排头赛内的诺塔布利这个神圣的修行礼堂，我们会在4月7号这边贴通。贴通的意思就是在现场定做、现场制作这尊佛祖，所以可以让大家大开眼界，然后接受我们的祝福。欢迎大家踊跃参加，踊跃的来电定制，谢谢大家。
อุบาสกอุบาสิกาพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับณโอกาสนี้นะครับ พระพุทธรูปที่ท่านได้เห็นตรงบริเวณด้านหน้าผมนี้ เป็นพระพุทธรูปที่งดงามและท่านไม่เคยที่จะพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ นับว่าเป็นของสิริมงคลเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านจะต้อง สามารถที่จะเช่าไว้บูชาได้นะครับ เป็นของสิริมงคลนะครับสำหรับชีวิตของเรา
这一尊佛祖是很庄严，可能你们也以前没有见过，现在是第一次。我们的排头山呢这边萨拉汤定制第一批，让你们大开眼界。然后呢，非常的灵验，许愿什么都会实现。谢谢大家。
ขอบคุณนะครับ
Thank you very much, everyone. ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุ